ขอถามตีได้บ่ไอ้ขอถามตีได้บ่ไอ้ขอถามตีได้บ่ ที่รักคนงามบ้านอยู่ไหนจังได้หนอไอ้อยากขอจับไปฮักเจ้าสิได้บ่ ที่รักงามคนงามคนไกลไอ้คนจริงใจสิได้บ่หนอ
ความศรัทธาในพระพุทธศาสนาหลายเป็นไว้ว่านาคเป็นผู้ประเสริฐ
ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการปลงผมหนักนะพี่น้องเนาะหนักน้ำโต
นะครับนาคเป็นผู้ประเสริฐ ตรัสรู้ กิเลสตางๆนะครับตัดกิเลสต่างๆออกไป
อินโบอิเซ่ คนหลายอร่อย
เสียสละนะครับเป็นเป็นอย่างงามมานาค ให้วัดว่าอารามเฮา โดยมากตามหลังคาโบสถ์ตาโบสถ์โดยมากประเทศเป็นเหตุนาคก็เนื่องจาก นาคได้ฝากโตกับพระพุทธเจ้า
ตอนนี้คือขั้นตอนการ
นะครับก่อนจะสึกออกไป
ปลงผมหนักนะพี่น้องเนาะ
นะครับเออให้เรียกชื่อว่านาคฉะนั้นนาคโกนผมแล้วนุ่งเสื้อคลุมแล้วยังแล้วก็ถือศีล
ปากนะ
นะครับหลายกว่าเฮา เวลากินข้าว นะครับก็อย่ากินร่วมกับ พี่น้องเฮาให้กินตั้งหาก อ่ากินตั้งหากอ่าอ่ายกมือขึ้น เออ
อินโกเซ่
อ่าที่คำเบาคำใดก็จะบอกมานะครับอธิษฐานทำจิตใจให้สงบ นะครับเออ
ตอนนี้ขั้นตอนการปลงผมหนักนะพี่น้องเนาะ
อวยพรให้นาคเข้าสู่โลกาสาวะ
ก่อนที่บวชได้ก็ต้องปลงผมหนักก่อนพี่น้อง
ถือเพศปฏิทิน ให้สมกับเข้าเสียสละบวชทดแทนพระคุณบิดามารดาปุปการีต่างๆนะครับ เออ ให้ให้เขาถือศีลให้เขารักษาได้ สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ เฮาสิได้อานิสงส์ ญาติเฮาผู้ล่วงลับไปผู้เฮาบวชหาก็สิได้รับอานิสงส์
รวย
นะครับได้รับบุญตามปฏิภาณเฮาตั้งตนตั้ง
รวย
อ่านี่ไว้ นะครับ เฮาได้ตั้งปฏิภาณไว้ นะครับฉะนั้นหากเฮาบวชแล้ว
ล้วนล้วน
หากเฮาบ่ปฏิบัติ
รวยอย่าตีเท่าให้หนู
แม้เฮาสิบวชทุกปี เก้าพรรษา
ห้าบาท รับปากอร่อยแล้ว
ก็บ่ได้อานิสงส์
แล้วตอนที่มีช่วงเอ๋แต่ไหมนั่นเกือบตาย
เพราะว่าเฮาปฏิบัติบ่ได้ ฉะนั้นเฮาบวชหามื้อสิบมื้อ
เออเราเป็นกัน เตะเขาดิเตะเขาดิไงลงไป
หากเฮาบวชแล้วเฮาปฏิบัติตน
เออ ไง
ให้ครบตามประเพณีของสงฆ์
ไงหมดอะไรเลย
ก็สิได้อานิสงส์ได้หลายนะครับ
ฮะ เออ
สมัยก่อนเพิ่นบวชสามมื้อ
มันกับโมเน่เนาะกับโมเน่เนาะ โมเน่
สันเขาเอกา
มันต้องมีเรื่องแหลกกันตัวภาษาไทยเนาะสองคนเลย
นะครับบวชสามมื้อสันเขาเอกา คือ สันเขาเพื่อเดียว นะครับเพิ่นสิอยู่ในโบสถ์เพิ่นว่า
แอน กับโมหูโมหูโมหูกับเราลบร้อยไปเลยล่ะเออ
บ่ออกมาข้างนอกเพิ่นบวชสามมื้อ นะครับบวชสามมื้อ
ครับตอนนี้พี่น้องในการโปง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 ผมหนาเนาะพี่น้องเนาะเออ
ได้รักษาศีล อย่างเคร่งครัด ก็ได้อานิสงส์หลายเพิ่นว่า
พี่น้องครับ
คำว่าอานิสงส์คือหยัง อานิสงส์คือความดีความงามที่เฮาปฏิบัติ
นี่พ่อนาคพี่น้องไทยมัดมือเลยวันนี้
นะครับมีการ
พ่อนาคครับ
ถ้าเปรียบง่ายๆก็คือเฮาปลูกผักปลูกหญ้า
มันแม่นาคอยู่
นะครับเฮาก็ได้รับผลนั่นแหละคล้ายๆกันเพิ่นว่าอานิสงส์ นะครับคือหวังเฮาทำไปแล้วเฮาก็หวังได้ สิ่งตอบแทนนะครับก็คือความดีความงาม นะครับความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต